ลำดับชั้นที่สิบสี่ มโน แปลว่าใจ บวกมโนกรรม บวกกรรม แปลว่าการคิด การคิด ความคิด งานที่ทำด้วยใจ คือคิดนึกจดจำ มโนบวกด้วยธรรม แปลว่าความรู้สึก ผิดชอบชั่วดี ความรับผิดชอบ มโนบวกด้วยภาพเป็นมโนภาพ ภาพที่วาดขึ้นในใจ ความคิดที่ ประดิษฐ์ไปต่างๆ ความคิดเห็น เป็นภาพ ขึ้นในใจ ลำดับชั้นที่สิบห้า นิพพานธาตุ ลำดับชั้นที่สิบหก ปรินิพพานธาตุ ลำดับชั้นที่สิบเจ็ด สารีริกธาตุ นิพพาน ลำดับชั้นที่สิบแปด ธรรมธาตุนิพพาน คลิป คลิปนี้จะกล่าวถึงลำดับที่สิบแปด คือธรรมธาตุ คำว่าธรรมมีตอนทอทง ทอทง โคเมต โคเมทะ แปลว่าเพชรที่ได้จากเขาหิมาลัย และลุ่มน้ำสินทู มีสี่ชนิดคือ มีเพชร มีสีแดง อ่า สีขาว สีน้ำเงินแก่ และสีเหลือง เป็นสีของธงไตรรงค์และธงธรรมจักร ความหมายของคำว่าเพชร ตรงกับ อัญมณีธาตุ ที่เก้า อัญมณี แปลว่าเพชร พลอยและแก้ว แล้วก็รัตนชาติ นี่คำว่าเพชรของอัญมณีเนี่ย ตอนนี้ในความหมาย ของอัญมณี ตัวออ่างคืออรหันตสัมมาสัมพุทธะ พุทธรัตนะ มอม้ามหาสงฆ์สังฆรัตนะ สระอุของคำว่าธาตุ สระอุตัวสุดท้าย คำว่าอุตตมธรรม ธรรมรัตนะ เพราะฉะนั้นคำว่า โคเมทะที่หมายความว่าเพชร ก็มีความหมายของพระรัตนตรัยคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะซึ่งออกมาจาก อัญมณีธาตุ ธาตุที่เก้า อักขระ ทอทงกับรอเรือคำว่าทอน หมายถึงการถือไว้ ทานไว้ รักษาไว้ ผู้ทรงไว้ ผู้ชำนาญ ภูเขาที่สูง ธรณีสอน หรือธรณิน ให้ความหมายว่าพระเจ้าแผ่นดิน ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ธรณีให้ความหมายว่าดินแผ่นดินโลก รม รอมอ แปลว่าชื่นชมยินดีชอบใจ รมณียะ แปลว่าน่าสนุก น่าบันเทิงใจน่าชมน่ายินดีน่าสบาย รมดี หมายถึงสถานที่เริงรม สวรรค์ อันนี้ของคำว่าลอมอ ลอมอ สนธิกะทอลอ ทอลอทรอนบวกลอมอลม เอามา สนธิกันเป็นธรรม ธรรม แปลว่าคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา และการปฏิบัติ มรรคผลนิพพาน หมายถึงความรู้ ของจริง บุญกุศล ความถูกต้องกฎหมายและเหตุ นี่คือความหมายของธรรม ความหมายของคำว่าธาตุ หมายถึงสิ่งที่ทรงตัวเองอยู่ได้คือ ดินน้ำไฟลมและอื่นๆสิ่งที่เป็นต้นเดิมหรือ เค้ามูลเดิม สิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกาย อัฐิของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ ธรรมธาตุ หมายถึงมีธาตุเป็นธรรมคือพระพุทธเจ้า ธาตุคือธรรม ธรรมกาย ในสินธุ สอเสือ ของคำว่าสินธุสัมโภคกาย หมายถึงกายเกิดกายเกิดแก่เจ็บตายของพระศาสดา ปกติ นอสระอิ นิรมานกาย ก็หมายถึงกาย วันตรัสรู้ธรรมเพ็ญเดือนหก ของพระศาสดา ตัวทะก็ธรรมกาย กายที่องค์พระศาสดาไปแสดงธรรมในที่ต่างๆอุอุตตมธรรม ธรรมที่พระบรมศาสดาได้ตรัสรู้ แล้วก็แสดง นี่ก็ธรรมกายที่มาในสินธุ เทพบุดีซึ่งเป็นเทพแห่ง แม่น้ำ แสดง ในเรื่องของ อาธรรมธาตุนิพพาน ก็ขอจบ เพียงเท่านี้คิดว่าเป็นความรู้ ในทางพุทธศาสนา พอสมควร เจริญสุขเจริญพร